สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีครับ ผมณัฐการแก้วเพิ่มดูดวงดาวพฤหัสย้ายราศีนะครับ 19 เมษายน 2566 นะครับ ย้ายไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับ นะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับแฟนคลับนะลูกศิษย์ทุกท่านที่ร่วมอนุโมทนาบุญสร้างหนังสือสวดมนต์ทำวัดเย็นนะครับ สำหรับพระภิกษุสามเณรและอุบาสกอุบาสิกาทั่วไปนะครับซึ่งเป็นหนังสือสวดมนต์ที่ดีมากมีคำแปลด้วยนะครับ นอกจากนี้มีคำ สอนของพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะครับ ก็มีคำถวายต่างๆนะครับถวายสลากพัดถวายสังฆทานไม้ยิ้มฟันยันเรือรบนะครับ ก็รายนามผู้บริจาคร่วมทำบุญมานะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดปีใหม่ตลอดไปนะครับปีใหม่ไทยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสมหวังนะครับ มาดูดาวพฤหัสย้ายราศีกันนะครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงดาวพฤหัสประธานดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับปีที่แล้วดาวพฤหัสอยู่วินาศของดวงเมืองดาวเสาร์ก็อยู่กัมมะของดวงเมืองซึ่งเป็นจังหวะที่ ดวงไม่ค่อยดีนะครับดาวราหูทับดวงเมืองด้วยนะครับบ้านเมืองก็ระส่ำระสายมีปัญหาเยอะนะครับ ดาวพฤหัสอยู่วินาศก็เกี่ยวกับพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าก็พระ อาวุโสก็มรณภาพกันเยอะนอกจากนี้พระก็ยัง มีข่าวเสื่อมเสียเยอะนะครับวงการศาสนาวงการยุติธรรมมีปัญหาเยอะ นอกจากนี้ราหูทับดวงเมืองหมอดูบางคนว่าโชคดีแต่ผมดูแล้วมันก็ไม่ดีอ่ะเพราะราหูเดิมอยู่วินาศของดวงเมืองนะครับทับดวงเมืองก็ทำให้วุ่นวาย อิทธิพลของราหูทับดวงเมืองคือชาวจีนเนี่ยนะครับก็มีอิทธิพลกับประเทศเรามากนะครับ เราเรียกว่าจีนเทาเนี่ยนะครับนะขนาดผู้มีอำนาจก็ไม่สามารถเข้าไปจัดการได้นะครับก็ ปล่อยให้จีนเทาย่ำยีบ้านเมืองจนเละเทะหมดนะครับ นอกจากนี้ดาวเสาร์อยู่เรือนกัมมะแต่เป็นกาลีในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้การงานธุรกิจการงานต่างๆก็ไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรเจอปัญหาเจออุปสรรคเยอะนะครับ แต่ปีนี้ดีแน่นอนนะครับดวงดาวเกื้อหนุนดวงชะตาดาวพฤหัสทับดวงเมืองแล้วนะครับก็ถือว่า เหมือน ประธานดาวศุภเคราะห์เข้ามาช่วยเหลือบ้านเมืองนะครับแถมดาวเสาร์มุมโยกเกณฑ์ดีนะครับโยกถึงดาวราหูนะครับ ยังโยกถึงดาวพฤหัสในมุมที่เกื้อหนุนกันนะครับ โอเคพูดถึงดาวพฤหัสก็แล้วกันนะครับ ดาวพฤหัสจะให้คุณใคร ราศีใดมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับ ดาวพฤหัสเดิมนะครับถ้าดาวพฤหัสเดิมเป็นดาวที่ดี เป็นเกษตรนะครับเป็นมหาอุดมหาจักร ราชาโชคนะครับ เป็นเกษตรราศีมีนกับราศีธนูนะครับ เกษตรมหาอุดราศีกรกฎนะครับ มหาจักร ราศีพิจิกนะครับ หรือเป็นราชาโชคที่ราศีเมษเนี่ยนะครับถ้าดาวใครในพื้นดวงเดิมใครมีดาว มาตรฐานดาวดีนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาสัมผัสดีกับลัคนาดาวพฤหัสก็จะให้คุณอย่างเต็มที่นะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสก็ยิ่งเพิ่มคุณภาพมากขึ้นนะครับถ้าดาวพฤหัสจรมาสัมผัสดีกับดาวศุภเคราะห์ เช่นดาวอาทิตย์คู่มิตรดาวจันทร์คู่ธาตุดาวอังคารคู่สมพลหรือดาวพุธดาวพระศุกร์เป็นดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มพลังดาวพฤหัสให้คุณมากขึ้นนะครับ นะก็ใครมีดาวพวกนี้เป็นดาวตั้งรับดาวพฤหัสนะครับในมุมทับหรือมุมเล็งนะครับหรือมุมโยกนะครับ โยกหน้าโยกหลังนะครับหรือตรีโกณหน้าตรีโกณหลังนะครับเป็น5กับ5กับดาวพฤหัสเนี่ยนะครับทางด้านหน้าและด้านหลังหรือเป็น3กับดาวพฤหัสในมุมโยกนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยนะครับ ถ้ามีดาวศุภเคราะห์ โยกถึงส่งกระแสถึงก็ช่วยให้ ดาวพฤหัสมีพลังมากขึ้นหรือในมุมเล็งนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์อังคารพุธศุกร์เล็งเนี่ยนะครับก็ทำให้ดาวพฤหัสมีกำลังมากขึ้นให้คุณมากขึ้นนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ3ราศีที่ดวงดีขึ้นจากดาวพฤหัสนะครับ ก็มีราศีเมษนะครับ ราศีสิงห์ นะ ราศีเมษเดิมพฤหัสอยู่วินาศจรมาทับลัคนานะครับส่วนราศีสิงห์ดาวพฤหัสอยู่มรณะจรเข้าสู่พระก็ แล้วก็ราศีตุลนะครับเดิมพฤหัสอยู่อริจรมะเร็งลัคนา3ราศีนี้ดาวพฤหัสเข้ามาให้คุณอย่างเต็มที่เลยนะครับ คนที่ เจอปัญหาเจออุปสรรคในช่วงปีที่ผ่านมา ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้นนะครับ ส่วนดาวพฤหัส เดิมนะครับเป็นประเกษตร นะครับ เป็นประเกษตรที่ราศีมิถุนกับราศีกันนะครับเป็นดาวที่ไม่มั่นคงนะครับ หรือเป็นนิจที่ราศีมังกรนะครับนะเป็นดาวที่คุณภาพต่ำเป็นดาวที่ไม่มีกำลังนะครับ นะก็จรมาสัมพันธ์ดีกับลัคนาก็อาจจะให้คุณได้ไม่เต็มที่นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าดาวพฤหัสใครอยู่อริมรณะวินาศนะครับ จรเข้ามาเป็นกาลีเนี่ยอาจจะให้คุณ นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นมาตรฐานดาวพฤหัสเข้ามา เนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมนะครับและดาวพฤหัสจรมาเป็นอะไรนะครับถ้าจรมาดีจรมาเป็นสียิ่งโชคดีเลยนะครับถ้าจรมาเป็นกาลีก็อาจจะไม่ค่อยโชคดีเท่าไหร่นะครับ ยิ่ง ราศี สัตว์บกเนี่ยนะครับถ้าดาวพฤหัสใครอยู่อริมรณะวินาศจรมาเป็นกาลีก็ถือว่าเป็นดาวพฤหัสเป็นดาวคาดนะครับดาวคาดร้ายนะครับพอจรมาทับลัคนาก็อาจทำให้เกิดการ เสียชีวิตขึ้นมาได้นะครับหรือถ้าไม่ตายก็เหมือนตายทั้งเป็นนะครับเจอปัญหาเจออุปสรรคเยอะนะครับ เหมือนช่วงที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับท่านราศีเมษเหมือนกันนะครับท่านบอกว่าช่วงไหนที่ดาวพฤหัสจรมาทับลัคนา เป็นจังหวะชีวิตที่เจอมรสุมเยอะนะครับอาจจะเป็นเพราะ ดาวพฤหัสเป็นดาวคาดของท่านนะครับเป็นดาวคาดของราศีสัตว์บกนะครับ โอเค ต่อไปไปดูแต่ละราศีนะครับว่า ดวงจะดียังไงกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่คนจะไม่พูดถึงดาวพฤหัสในด้านร้ายนะครับ แต่โหราศาสตร์ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ของจีนเนี่ยดาวพฤหัสเล็งลัคนาก็ถือว่าเป็นดวงชงนะครับนะเป็น ปีที่ชงนะครับ ส่วนของฝรั่งเขาบอกว่าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เล็งลัคนามีดวงเรื่องคู่ก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมดูมาก็มีจริงๆนะครับ ช่วงที่ดาวพฤหัสจร เข้ามาเล็งราศีพิจิกนะครับ คนราศีพฤษภก็มีเลิกกับคู่กันไปหลายคนเหมือนกันนะครับ แต่หมอดูส่วนใหญ่จะไม่พูดถึงด้านไม่ดีของดาวพฤหัสนะครับจะมอง แง่ดีของดาวพฤหัสอย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ก็ลองพิจารณาดูนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับก็ลองฟังดูก็แล้วกันนะครับแล้วก็พิจารณาชีวิตจริงเป็นยังไงนะครับ มาดูราศีมีนนะครับนะเมษาปีนี้ถึงเมษาปีหน้านะครับนะ ราศีมีนนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับดาวพฤหัส จรเข้าเรือนการเงินเนี่ยนะครับก็ทำให้สถานการณ์ด้านการเงินดีขึ้นนะครับ นะ ทั้งงานทั้งเงินดีขึ้นนะครับเป็นดาวตนุรักษ์และกระดุมพระนะครับ จรเข้ากระดุมพระแล้ว ดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยนะครับทั้งงานทั้งเงินจะดีขึ้นเยอะนะครับ ขยันหาเงินนะคิดหาแต่เงินอย่างเดียวนะครับชาวมีนนะครับตอนนี้ สมองคิดแต่เรื่องวิธีการในการทำงานหาเงินนะครับ และก็สามารถทำงานหาเงินได้ดีขึ้นด้วยนะครับการงานการเงินหมุนเวียนดีมากนะครับ ราศีกุมนะครับลัคนากุมดาวพฤหัสเจ้าเรือนกระดุมพระลาภะจรเข้าเรือนสหัชชะโยกหน้าลัคนานะครับชาวกุมนี้ก็ถือว่า โชคดีนะครับนะแม้จะดาวเสาร์ทับลัคนาก็ถือว่าด้านดีก็ถือว่า ได้นรเกณฑ์นะครับ และนรอุดมเกณฑ์จากดาวพฤหัสนะพฤหัสเป็น3กับลัคนาถือว่าได้นรอุดมเกณฑ์ดวงเศรษฐีทั้ง2ดวงนะครับทั้งดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะครับก็ทำให้ฐานะการเงินดีขึ้นนะครับ การเงินหมุนเวียนดีขึ้นนะครับ ชาวกุมจะมีสมองปลอดโปร่งนะครับวัยเรียนก็ขยันเรียนมากขึ้นนะครับเรียนเข้าใจง่ายขึ้นและสอบผ่านอย่างสบายนะครับ ส่วนวัยทำงานจะติดต่อวิ่งเต้นทำงานหาเงินจะประสบความสำเร็จนะครับจะมีเพื่อนๆหรือญาติพี่น้องชักนำไปทางที่ดี มีเงินหมุนเวียนดีมากนะครับชาวกลุ่มจะมีความสุข กับการคบหาสมาคมกับเพื่อนๆนะครับ ยิ่งติดต่อวิ่งเต้นคบหาเพื่อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีโอกาสหาเงินได้มากเท่านั้นนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพตัวแทนนายหน้าการขนส่งโฆษณาประชาสัมพันธ์ครูอาจารย์เนี่ยจะมีงานเข้ามาเยอะนะครับ จะมีญาติพี่น้องเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ราศีมังกรลัคนามังกรดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนวินาศจรเข้าเรือนพันธุนะครับ ชาวมังกรนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับดาวพฤหัสเป็นสี่กับลัคนาได้ปทุมเกณฑ์นะครับ นอกจากนี้ยังได้ดวงอัมพุเกณฑ์อัมพุอุดมเกณฑ์ ดวงได้อุดมเกณฑ์จากดาวสองดวงทั้งดาวพฤหัสกับดาวราหูเป็นสี่กับลัคนาเนี่ยนะครับก็ถือว่าฐานะการเงินดีขึ้นนะครับ <coughs> การเงินโดดเด่นนะครับ ดวงได้ทั้งองค์เกณฑ์อัมพุเกณฑ์นะปทุมเกณฑ์ฐานะการเงินจะมั่นคงและมั่งคั่งยั่งยืนมากขึ้นนะมีเกณฑ์จะได้ทรัพย์สินเงินทอง หรือขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นนะครับจะมีรายได้มากขึ้น อยากซื้อบ้านซื้อรถหรือซื้อที่ดินก็มีโอกาสซื้อได้นะครับคิดจะกู้เงินมาลงทุนขยายกิจการ กู้มาซื้อบ้านซื้อรถก็ประสบความสำเร็จสมหวังนะครับ ราศีธนูลัคนาธนูดาวพฤหัสเป็นดาวตนุลักษ์กับดาวเจ้าเรือนพันธุจรก็เรือนปุตตะโอ้ชาวธนูมีชีวิตความอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ มีความสุขสมหวังมากขึ้นจะโชคดี จากการเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการชิงโชคชิงรางวัลต่างๆเนี่ยนะครับ ชาวธนูจะโชคดีจากการเริ่มธุรกิจใหม่หรือเริ่มต้นชีวิตใหม่มีเกณฑ์ได้พบรักใหม่ด้วยนะครับสำหรับคนโสดหรือคนที่เลิกลาหย่าร้างไปแล้วนะครับก็มีโอกาสได้พบคนใหม่นะ ชาวธนูจะคบ บางคนเนี่ยนะครับจะได้ลูกหลานบริวารไว้เชยชมนะครับ คนที่เพิ่งแต่งงานก็มีโอกาสได้ลูกนะครับ คนที่มีลูกแต่งงานก็มีโอกาสได้หลานนะครับ บางคนก็ให้ ยกธุรกิจให้ลูกหลานเข้ามาบริหารธุรกิจต่อนะครับบางคนมีเงินซื้อรถซื้อบ้าน หรือปรับปรุงซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์นะครับ ชาวธนูบางคนจะซื้อบ้านซื้อรถให้ลูกด้วยนะครับ หรือส่งลูกไปเรียนต่อต่างประเทศก็ได้นะครับ <coughs> บางชาวธนูบางคนได้มอบธุรกิจให้ลูกหลานเข้าไปดูแลต่อนะครับ บางคนก็ถือว่าถือโอกาสพักผ่อนอายุเยอะแล้วนะครับ ก็มีธุรกิจส่วนตัวก็ให้ลูกหลานดำเนินธุรกิจต่อนะครับ ผู้ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการบันเทิงกีฬาการศึกษาธุรกิจเกี่ยวกับเด็กๆเนี่ยจะรุ่งนะครับใครที่ทำงานอย่างเช่นเป็น เจ้าของโรงเรียนอนุบาลสนามกีฬานะหรือธุรกิจมวย ฟุตบอลอะไรพวกนี้นะครับจะประสบความสำเร็จการเงินดีนะครับ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกเนี่ยนะครับราศีพิจิกหรือลัคนาพิจิกดาวพฤหัสเจ้าเรือนกดุมภะลาภะจรเข้าเรือนอรินะครับ ชาวพิจิกเนี่ยจะมีสุขภาพดีขึ้นนะครับถ้าเจ็บป่วยนะจะเจอหมอที่เก่งก็มารักษา ชาวพิจิกผู้ที่คิดจะกู้เงินมาส่งลูกเรียนต่อหรือ กู้เงินมา ริเริ่มบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆก็จะได้รับการอนุมัติจากสถาบันการเงินเป็นอย่างดีนะครับ ชาวพิจิกบางคนจะมีเงินไปใช้หนี้สินแบบฟลุกๆนะครับดาวการเงินเป็นราชาโชคนะมีเกณฑ์จะได้เงินมาแบบง่ายๆเหมือนกันนะครับ คนที่คิด ทวงหนี้สินนะครับก็มีโอกาส ทวงจากลูกหนี้ได้เหมือนกันนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆก็จะค่อยๆหมดไปนะครับ ราศีตุลลัคนาตุลนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนอริจรก็เรือนปัตตนินะครับ ชาวตุลบางคนจะโชคดีเกี่ยวกับเรื่องคู่นะครับมีโอกาสได้แต่งงานมากที่สุดใน12ราศีนะครับโดยเฉพาะถ้าชาวตุลท่านใดมีดาวพฤหัสจรมาเป็นสีเล็งลัคนาเนี่ยนะครับ ก็มีโอกาสได้พบรักหรือแต่งงานกับ ชาวยุโรปที่เป็นหรืออเมริกาก็ได้นะครับ นะหรือเป็นคนจีนก็ได้เพราะราหูเล็งอยู่นะครับราหูก็หมายถึงคนจีนนะครับหรือคนเชื้อสายจีน นะครับ ขอให้เตรียมชุดแต่งงานไว้ได้เลยนะครับ คนโสดก็เนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับมีคนมารุมจีบเยอะทีเดียวนะครับ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่เข้ามาเป็นขวัญใจพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับบางคนมีเพื่อน ที่เคยเรียนด้วยกันมาหรือทำงานร่วมกันมามารักกันนะครับ บางคนเจอกันตอนแรกๆก็เป็นศัตรูไม่ชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่นะครับ พอคบไปคบมาก็เกิด มีความรักนะเหมือนละครน้ำเน่านะครับทะเลาะกันแทบตายผลสุดท้ายก็กลับมารักกันหรือได้แต่งงานกันแบบ happy ending นะครับ คนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระมัดระวังบริหารเสน่ห์ให้ดีนะครับนะอาจจะมีปัญหาเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ได้เยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้ถึงวันที่2มิถุนาเนี่ยนะครับดาวพุธกับราหูอยู่เรือนปัตตานีด้วยนะครับ มีเกณฑ์ที่จะทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันนะครับมีปากมีเสียงถกเถียงกันนะครับ ก็แต่ดาวพฤหัสเข้ามาช่วยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับอย่าไปคาดหวังกับดาวพฤหัสมากนะครับ ช่วงแรกๆดาวพฤหัสก็ยังไม่มีกำลังมากเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสยังมาเจอกับดาวราหูด้วยนะครับ ช่วงที่ดาวพฤหัสเข้ามาก็ทำให้มีโอกาสได้คู่ค้าหุ้นส่วนนะครับที่เป็นชาวต่างชาติเข้ามา ร่วมธุรกิจก็ได้นะครับหรือมาเป็นลูกค้ารายใหญ่นะครับก็สามารถขยับขยายธุรกิจได้ดีขึ้นนะครับ ราศีกันลัคนากันนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนพันธุกับเจ้าเรือนปัตตนิจรเข้ามรณะถือว่าเป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นช่วงดวงไม่ค่อยดี ดาวจันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์นะครับมักจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเข้ามาในชีวิตนะครับ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันพฤหัสต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ส่วนด้านดีนะครับชาวกันที่คิดจะซื้อขายบ้านรถยนต์ที่ดินก็มีเกณฑ์จะขายได้นะครับ ผู้ที่ทำบ้านจัดสรรด้านอสังหาริมทรัพย์ก็จะขายดีนะครับ พันธุมรณะก็อาจจะหมายถึงว่าขายหมดเกลี้ยงก็ได้นะครับ ชาวกันบางคนจะโชคดีได้รับมรดกทรัพย์สินหรือเงินค่าสินไหมทดแทนเงินประกันชีวิตประกันภัยนะครับ หรือเงินชดเชยประกันชีวิตนะครับกรณีคู่ครองเจ็บป่วยหรือเสียชีวิต <coughs> ส่วนด้านเสียเนี่ยนะครับ มักจะมีเรื่องโศกเศร้าเสียใจเกี่ยวกับพ่อแม่ อาจจะมีพ่อแม่เจ็บป่วยหรือสูญเสียหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับรวมทั้งคู่ครองคนรักด้วยนะครับ เพราะดาวปัตตนิเข้ามรณะด้วยนะครับนะและช่วงปลายปีดาวราหูเข้ามะเร็งอีกนะครับดาวเรือนอริแนวโน้มต้องระมัดระวังเรื่อง ปัญหาคู่ครองให้มากนะครับ นะมีเหตุให้พลัดพรากจากกันหรือ อย่างน้อยๆก็อาจจะคู่ครองเจ็บป่วยนะครับ มาดูราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนปุตตะกับเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับ จรเข้าเรือนสุภะเนี่ยชาวสิงห์ถือว่าโชคดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับ นะดวงดีขึ้นวัยเรียนก็มีเกณฑ์สอบผ่านอย่างสบายๆนะครับคนที่จะเรียนต่อ หรือสอบชิงทุนไปศึกษาต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะสอบได้นะครับ คน ท่านที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้าก็จะเจริญก้าวหน้าด้านการศึกษาการปฏิบัติธรรมนะครับบางรูปจะได้เลื่อนสมณศักดิ์สูงขึ้นนะครับ ชาวสิงห์จะโชคดีมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนด้านการงานให้ก้าวหน้าการค้าการลงทุนดีกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ชาวสิงห์ที่คิดจะติดต่อการค้ากับต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จสมหวังดังตั้งใจนะครับก็ถือว่าชาวสิงห์นี่ดวงดีขึ้นนะครับจากดาวพฤหัสจรมาให้คุณนะครับ ชาวกรกฎดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริเจ้าเรือนสุภะจรเข้าเรือนกัมมะนะครับชาวกรกฎถือว่าโชคดีนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการงานมีปัญหาเยอะบางคนตกงานออกจากงานนะครับเจ้าของธุรกิจบางคนก็เลิกกิจการนะครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตที่ดีในการ เริ่มธุรกิจใหม่หรือ ปรับปรุงธุรกิจการงานนะครับ งานที่เคยมีปัญหาก็สามารถแก้ไขได้นะครับ บางคนก็สามารถขยับขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้น มีสาขามากขึ้นนะครับ หรือทำยอดขายได้ดีขึ้นนะครับ ลูกจ้างหรือข้าราชการก็มีเจ้านายให้ความไว้วางใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ทำนะครับ บางคนจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งให้ใหญ่โตมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ผู้หลักผู้ใหญ่เริ่มมองเห็นความสามารถแล้วนะครับ ผู้ที่กำลังหางานทำหรือคนที่ตกงานเนี่ยนะครับ กำลังหางานทำอยู่ก็มีโอกาสได้ทำงานแบบราชาโชคนะครับ ผู้ที่เคยทำงาน ยากๆในช่วงปีที่ผ่านมาเจอปัญหาเยอะนะครับ ปีนี้ดาวพฤหัสก็มาช่วยแล้วครับปัญหาหนักๆก็จะหมดไปนะครับจะมีแต่งานที่แบบสบายๆเข้ามานะครับ บางคนได้งานมาแบบฟลุกๆก็มีนะครับ ราศีมิถุนลัคนามิถุนนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิกับเจ้าเรือนกัมมะจรเข้าเรือนลาภะนะครับก็ถือว่า โชคดีนะครับได้สิงห์เกณฑ์นะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ จะได้โชคลาภแบบฟลุกๆจากการเสี่ยงโชคชิงรางวัลนะครับยิ่งดาวพฤหัสใครจรมาเป็นสีเนี่ยซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่เหมือนกันนะครับ ยิ่งใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวคู่มิตรเช่นดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็มีโอกาส ได้โชคลาภก้อนใหญ่แบบฟลุกๆนะครับ แต่ก็อย่า คาดหวังอะไรมากนะครับถ้าดาวราหูใครเป็นกาลีเรือนลาภะเนี่ยก็ทำให้หวังโชคลาภมากเกินไปบางคนก็อยากรวยทางลัดนะครับ อาจจะทำให้ สูญเสียเงินทองจากการเสี่ยงก็ได้นะครับ อิทธิพลของราหูก็ยังอยู่นะครับ รอให้อิทธิพลของราหูหมดไปนะครับหลัง 17 ตุลาไปแล้วดาวพฤหัสก็จะให้คุณอย่างเต็มที่นะครับช่วงนั้นแหละโชคดีอย่างเต็มที่เลยนะครับ ช่วงนี้ชาวมิถุนหยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดนะครับถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับ รีบลุยรีบ ทำงานให้เต็มที่เต็มความสามารถนะครับเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตโอกาสทองของชีวิตมาแล้วก็รีบคว้าไว้นะครับ ราศีพฤษภ นะครับ ดาวพฤหัส เป็นเจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนลาภะจรก็เรือนวินาศนะครับ ชาวพฤษภจริงๆดาวพฤหัสเข้าวินาศก็ถือว่าด้านดีคือทำให้ชาวพฤษภมีไหวพริบปฏิภาณดีมีหัวคิดพลิกแพลงเก่งนะครับสามารถเอาตัวรอดจากปัญหาทั้งปวงได้นะครับ เหมาะสำหรับ การศึกษาวิชาเร้นลับเช่นโหราศาสตร์ จิตศาสตร์หรือวิชาดูดวงเนี่ยนะครับ เหมาะสำหรับทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับนะ วินาศแปลว่าอยู่เบื้องหลังนะครับลับๆก็ได้นะพวกทำงานราชการลับเนี่ยนะครับ หรือนักวางแผนเงียบๆแก้ไขปัญหาชีวิตและธุรกิจได้ดีนะครับ ส่วนด้านเสียก็ต้องระมัดระวังนะครับอย่าทำธุรกิจผิดกฎหมายนะจะมีคดีความตามมาได้นะครับเนื่องจากดาวกัมมะ ราหูเข้าวินาศด้วยนะครับนะแต่ลาภะเข้าวินาศทั้งงานทั้งเงินรายได้ก็อาจจะมีผลกระทบนะครับ คนที่เป็นหนี้ กับสถาบันการเงินก็ขอให้ชดใช้หรือพยายามเข้าไปเคลียร์นะครับไม่งั้นก็อาจจะถูก สถาบันการเงินฟ้องร้องดำเนินคดีนะครับ ช่วงนี้ชาวพฤษภต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับพยายามเข้าวัดปฏิบัติธรรม ช่วยเสริมดวงชะตาให้พลิกร้ายกลายเป็นดีนะครับ เป็นจังหวะที่ ต้องใช้ชีวิตแบบสงบสยบความเคลื่อนไหวนะครับ อย่าทำผิดทุกชนิดนะครับ ถ้าทำผิดมีโอกาส มีปัญหามีคดีความได้เหมือนกันนะครับ ชาวเมษนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะเจ้าเรือนวินาศทับลัคนาโอ้ชาวเมษถือว่าดวงดีขึ้นทีเดียวนะครับจากปีที่ผ่านมาปัญหาหนัก พอดาวพฤหัสเข้ามาทับลัคนาก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นทุกด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะครับ นอกจากนี้สุขภาพที่เจ็บป่วยสุขภาพก็จะดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ วัยเรียนที่เคยเบื่อเรื่องการศึกษาเล่าเรียนก็จะกลับมาตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับ เด็กที่เคยมีปัญหากับพ่อแม่ผู้ปกครองครูอาจารย์ก็จะกลับตัวมาเป็นเด็กดีนะครับ ใครที่อยากไปเรียนต่อต่างประเทศหรือทำงานต่างประเทศก็มีเกณฑ์จะได้ไปนะครับ ชาวเมษจะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคู่ค้าหุ้นส่วนให้ความช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดี ชีวิตมีความสุขสมหวังทุกอย่างนะครับปัญหาอึดอัดแน่นอกในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับช่วงที่ดาวทำมุมจตุโกณถึงลัคนาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยมา 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ปัญหาทุกอย่างได้คลี่คลายไปทางที่ดีแล้วนะครับนะ ในด้านเสียมีไหมนะครับชาวเมษบางคน ก็มองว่าดาวพฤหัสทับลัคนาถือว่าโชคดีแต่ด้านเสียก็อย่าลืมนะครับว่าดาวพฤหัส ถ้าดาวพฤหัสเดิมของใครอยู่อริมรณะวินาศจรมันเป็นกาลีทับลัคนาเขาเรียกว่าดวงคาดนะครับของราศีสัตว์บกนะครับ ราศีที่มีรูปสัตว์บกเนี่ยนะครับนะก็ถือว่าเป็นคาดร้ายนะครับปัสสวะชีโวชีโวก็คือดาวพฤหัสนะครับ เมื่อดาวพฤหัสอยู่อริมรณะวินาศจรเป็นกาลีทับลัคนาบางคนก็เจ็บป่วยหรือเสียชีวิตนะ หรือบางคนเจอมรสุมชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ดาวทุกดวงมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะครับก็ดูให้ดีนะครับ อย่าประมาทนะ ก็ลอง อย่างไงก็ถือว่าดาวพฤหัสมาทับลัคนาก็ถือว่าดีมากกว่าเสียนะครับนะแต่ก็ขอให้ไปปรึกษา โหรประจำตัวของท่านอีกทีนะว่าดาวพฤหัสเดิมของท่านเป็นยังไงนะ จนมาให้คุณหรือให้โทษนะครับ อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตนะครับ ดาวพฤหัสทับลัคนาถือว่าเป็นโกมุตเกณฑ์นะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์เนื้อหอมนะมีคน ก็คนโสดก็มีโอกาส ได้พบรักเหมือนกันนะครับ โอเคก็ครบถ้วน 12 ราศีแล้วนะครับก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังนะครับ ยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ